สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับผม วันนี้สำหรับคลิปนี้พอดีผม มีหัวข้อดีๆที่จะมาบอกเกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับทั้งรีสอร์ทและก็ รีสอร์ทร้านอาหารพวกนี้หรือว่าร้านกาแฟที่เรามีบริการที่ลูกค้าไปนั่งทานได้หรือรีสอร์ทที่ลูกค้าไปพักได้นะครับพอดีผมไปเจอพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของรีสอร์ท แกพูดปัญหาเกี่ยวกับลูกค้าทำไมหาย ช่วงนี้ทำไมลูกค้าหายหรือว่าจากลูกค้าเยอะๆแล้วลูกค้า ไม่กลับมาอีกประมาณนี้ ก็ผมจะมีวังน้ำเขียว ก็จะมีหลายๆรีสอร์ทที่ผมไปติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้เนาะแล้วก็ปากช่องพวกนี้รีสอร์ทพวกนี้ผมก็จะไปรีสอร์ทหลายๆที่ผมจะไปดูแล้วก็ไปดูสภาพน้ำด้วยเพราะว่า ร้านอาหารรีสอร์ทบางที่เขาใช้น้ำประปาเป็นของหมู่บ้านแถวๆนั้นที่เขาผลิตประปาแล้วก็ทางร้านก็หรือทางรีสอร์ทก็ดึงมาใช้ เป็นน้ำ ใช้ โอเค สาเหตุหลักๆทำไม ทั้งที่นะฮะอันนี้ผมจะบอกสาเหตุแล้วก็พูดกันตรงๆเลย สาเหตุหลักๆที่ลูกค้าหาย นี่นะฮะสาเหตุหลักที่ลูกค้าหายเลยคือหนึ่งทั้งที่ บริการเราดีเยี่ยมนะบริการดีมาก บรรยากาศก็ดีมาก ห้องพักก็ระดับ 4-5 ดาว นะครับ แล้วก็อาหารก็อร่อยมาก ทำไมลูกค้าถึงหาย สาเหตุหลักๆอันนี้ผมบอกผู้ประกอบการตรงๆเลยนะครับ เพราะผมเดินทางหลายจังหวัดหลายพื้นที่ใช่ไหม สาเหตุหลักๆที่ลูกค้าหายและไม่เข้าและไม่กลับมาใช้บริการเราเพราะว่าน้ำใช้ ของเรามันไม่สะอาดนั่นเอง สาเหตุเพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าเราดึงน้ำประปาหมู่บ้านมาใช้ภายในรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารเราหนึ่งละช่วงนี้มันหน้าแล้งใช่ไหม หนึ่งละน้ำจะเหลืองมีกลิ่น เห็นไหม คิดดูถ้าลูกค้าในเมืองอย่างเงี้ย เขาไปใช้บริการ แล้วเขาไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันในรีสอร์ทเราหรือในร้านอาหารเราอย่างเงี้ย แล้วไปเจอน้ำแบบเนี้ยคิดว่าลูกค้าจะประทับใจไหมครับ เราก็ไม่ประทับใจละผมเคยไปที่ แถวราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรี ผมต้องไปบอก เจ้าของเขาตรงๆเลยว่าพี่น้ำประปาบ้านเราไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ <laughs> มันมีกลิ่นประมาณนี้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆที่ลูกค้าหาย อันนี้เพื่อผู้ประกอบการด้วยกัน คือน้ำใช้เราต้องลองไปสำรวจน้ำประปาที่เราใช้ภายในรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารเราด้วย เทคนิคของผมก็คือมีถังพลาสติกสีขาวๆอะไรก็ได้สีขาวๆไปลองน้ำดูนะครับว่าน้ำของเรามันสีอะไรและกลิ่นมีกลิ่นไหม ประมาณนี้ นะครับสาเหตุหลักที่ลูกค้าหายผมจะบอกให้ตรงคือน้ำ ที่เราใช้ภายในรีสอร์ทหรือว่าภายใน ร้านอาหารเรานั่นเองถ้าลูกค้าไปเข้าห้องน้ำแล้วเจอน้ำมีกลิ่นแล้วมันเหลืองเงี้ย ลูกค้าหายแน่นอนใช่ผมไหมลูกค้าไม่กลับไปใช้ <coughs> บริการแน่นอนเขาจะบอกปากต่อปากด้วยบางครั้ง <coughs> นี่แหละฮะสาเหตุหลักก็คือ น้ำใช้ของเรานั่นเองโอเค <coughs> ก็อยากให้ผู้ประกอบการทุกคนช่วงนี้ก็ลูกค้า เริ่มน้อยอยู่เนาะแต่ว่าอยากให้เดินไปสำรวจที่ก๊อกน้ำที่เราใช้ประจำภายในร้านเราเนี่ยภายในรีสอร์ทเราเนี่ยว่ามันเป็นยังไง ถ้าเป็นน้ำบาดาลหินปูน <coughs> ลูกค้าอาบแล้วเหนียวลูกค้าก็อาจจะมี complain แต่เขาไม่พูดไงเขาไม่กล้าพูดแค่นั้นเองถ้าเป็นประปาที่เราเจาะเอาบาดาลนะถ้าผมแนะนำจริงๆนะผมก็มีสินค้าเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำใช้อยู่ภายเครื่องกรองน้ำใช้นะครับผม ถ้าเป็นประปาบาดาลหินปูนก็ใช้ถังเรซินแค่นั้นเองถ้าเป็นประปาหมู่บ้าน ก็ใช้ถังคาร์บอนแค่นั้นเองแล้วเราจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำใช้ของเราได้หมดจดเลยเหมือนเรามีน้ำอ่ะ ในเมืองเอาไว้ใช้เหมือนเรามีน้ำถังน้ำฝนเอาไว้ให้ลูกค้าใช้เอาไว้ให้เราใช้ด้วยนะครับถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ ฝากกดติดตามในเพจเครื่องกรองน้ำโคราชตามด้วยเบอร์ 0646681978 นะครับผมหรือโทรสอบถามเบอร์ 0646681978 แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอยากให้กิจการของทุกท่าน รุ่งเรือง แล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆลูกค้าเยอะๆนะครับผมก็ อย่าลืมดูน้ำใช้ของเรานี่แหละ <laughs> หลักๆเลยถ้าลูกค้าได้เบิงไปเจอน้ำที่ไม่สะอาดเขาก็ไม่ใช้อีกบริการอีกนะครับผมจะบอกให้ดังนั้น จบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ